สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ห้องเรียนครูสิริพันธ์นะคะ วันนี้คุณครูนะคะ มีเรื่องเด็ดๆนะคะ ที่จะมาสอนนักเรียนค่ะ รับชมได้เลยนะคะ เรานะคะจะมารู้จักผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศกันนะคะ ว่าผลกระทบนะคะ เกี่ยวอะไรกับนักเรียนบ้าง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ มีส่วนเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับมนุษย์เป็นอย่างมาก ดังนั้นเมื่อเรานำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ ย่อมเกิดผลกระทบนะคะ ในแง่บวกแล้วก็แง่ลบค่ะ โดยแง่บวกนะคะ นักเรียนจะเห็นง่ายนะคะ ได้จากสภาพแวดล้อมทั่วไปนะคะ เหมือนนักเรียนกำลังเรียนอยู่ตอนนี้ค่ะ เรียนผ่าน YouTube ใช่ไหมคะ แล้วก็มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ การซื้อสินค้าออนไลน์ หรือแม้แต่กระทั่งการติดต่อสื่อสารนะคะ ว่าจะเป็น Line Messenger ต่างๆนะคะ แต่วันนี้ครูเอ๋จะมาสอนผลกระทบนะคะ ที่เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีในแง่ลบกันค่ะ ผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในแง่ลบนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนนะคะ มีอยู่ 3 ข้อใหญ่ๆกันค่ะ ช่วยครูเอ๋ดึงหน่อย ข้อ 1 ด้านการเรียนค่ะ ข้อ 2 ด้านสุขภาพค่ะ 3 ด้านสังคมค่ะ นักเรียนพอจะเดาออกใช่ไหมคะ ว่าแต่ละด้านเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับนักเรียนอย่างไรบ้าง เรามาดูรายละเอียดแต่ละด้านกันนะคะนักเรียน ด้านแรกนะคะ ด้านการเรียนค่ะ การใช้คอมพิวเตอร์นะคะ หรือสมาร์ทโฟน เป็นเวลานานๆเนี่ย โดยไม่แบ่งเวลาให้เหมาะสมนะคะ จะทำให้นักเรียนไม่มีเวลาทำการบ้าน งานก็เหลือคั่งค้างนะคะ แล้วก็มีเวลาทบทวนบทเรียน อ่านหนังสือ อาจจะทำให้ผลการเรียนของนักเรียนนะคะ ตกต่ำนะคะ หรือสอบตกก็ได้นะคะ ด้านที่2นะคะ ด้านเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ การมองจอคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานๆ อาจจะทำให้เกิดสายตาเกิดความผิดปกติ ปวดศีรษะนะคะ รวมทั้งเกิดอาการเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ ไหล่ คอ แล้วก็นิ้วล็อกได้ค่ะ ต่อมานะคะ ด้านที่3ค่ะ ด้านที่3นะคะ เป็นด้านสังคมค่ะ การสนทนาผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตกับบุคคลที่ไม่รู้จักนะคะ นักเรียนอาจจะถูกล่อลวงนะคะ หรือการใช้สมาร์ทโฟนนะคะ เนื่องจากสมาร์ทโฟนได้ดึงดูดความสนใจจากสิ่งรอบๆข้างนะคะ ของนักเรียน ทุกคนต่างก้มหน้าก้มตาไปเสียกับสิ่งเหล่านี้นะคะ จนทำให้เกิดการขาดปฏิสัมพันธ์ในการใช้ชีวิตกับคนรอบข้างนะคะ เกิดสังคมก้มหน้าค่ะ นักเรียนมีไหมเอ่ย บางคนอยู่บ้านเดียวคุณพ่อคุณแม่ แต่ไม่ได้พูดคุยกัน คุยกันผ่านไลน์นะคะ ทำให้เกิดการขาดการปฏิสัมพันธ์กับบุคคลในครอบครัวค่ะ โอ้วันนี้นะคะครูเอ๋มีคลิปเด็ดๆนะคะ จะมาให้นักเรียนดูแล้วก็ช่วยครูเอ๋คิดหน่อยนะคะ ว่าคลิปนี้นะคะ เกิดผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ อย่างไรบ้างค่ะ เชิญชมคลิปได้เลยนะคะ
ผู้ที่รอบรู้ ผู้ที่ควบคุม ผู้ที่กำหนดชีวิต เราเรียกเขาว่า
เชี่ยเอ้ย
พระเจ้า
ติดค่ะ
ติดแค่ไหน
ก็ วันละ 7-8 ชั่วโมง
แล้วใครซื้อโทรศัพท์ให้
พ่อค่ะ
เกม มันสนุก เวลาเราอยู่กับมันแล้วมันมีความสุข
แม่งเอ้ยไอ้เหี้ย
แม่บอกว่าผมเปลี่ยนไปมาก
หนูผิดเหรอที่หนูเป็นแบบนี้ ทำไมเขาต้องเกลียดเราด้วย หนูเกลียดมัน มันทำให้หนูเกลียดตัวเอง
ใครทำให้หนูเปลี่ยนความคิด
ป้า
แล้วหนูอะ
โอ๊ย เอามา ยายก็บอกให้เอามา พ่อพาหนูไปเที่ยว พาไปทะเล
เราไม่เคยคิด ถึงความรู้สึกของแม่เลย เป็นห่วงแม่ สงสารแม่
ป้าพาหนูไปบริจาคของให้เด็กกำพร้า มันทำให้หนูรู้สึกมีค่า
ใช่ มันไม่ใช่โลกที่เราเคยอยู่ ไม่ใช่สิ่งที่เราเคยเป็น เราต้องหยุด
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนในการดูคลิป เราลองมาวิเคราะห์คลิปวิดีโอกันนะคะ ว่า มีผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างไรบ้างนะคะ หัวข้อแรกนะคะ ด้านการเรียนนักเรียนเห็นไหมคะ ว่ามีคุณแม่เนี่ยไปตามเด็กนักเรียนนะคะ จากตู้เกม จากการเล่นเกมนะคะ นักเรียนไม่ไปโรงเรียนก็อาจทำให้ผลการเรียนนะคะ อาจจะเรียนตกซ้ำชั้นได้นะคะ แล้วก็แบ่งเวลาไม่ถูกต้องใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ ที่นานเกินไปนะคะทำให้ไม่มีเวลาทบทวนบทเรียนนะคะ ผลกระทบด้านที่2นะคะ ด้านสุขภาพค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ ก็มีทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตนะคะ สุขภาพจิตนะคะก็คือนักเรียนก็จะมีอารมณ์ที่ก้าวร้าวนะคะ เถียงคุณพ่อเถียงคุณแม่ใช่ไหมคะ จากในคลิปนะคะ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเลยค่ะ ด้านที่3นะคะ เป็นด้านสังคมค่ะ ด้านสังคมเนี่ยนะคะ เป็นด้านที่ ตอนนี้นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ เราพบกันอย่างมากค่ะ เพราะว่าการปฏิสัมพันธ์นะคะ กับคนรอบๆตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือผู้ปกครองนะคะ มีลดน้อยลงมากเลยค่ะ เพราะว่านักเรียนนะคะ มัวแต่เล่นโทรศัพท์มือถือหรือเล่นเกมนะคะทำให้ขาดการปฏิสัมพันธ์กัน แม่กับลูกอยู่บ้านเดียวกันก็ไม่ได้คุยกัน หรือแม้แต่การพูดคุยกันในกิจวัตรธรรมดาก็ไม่ได้พูดคุยกัน เพราะว่าสมัยนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องหาเช้ากินค่ำนะคะทำให้ไม่มีเวลาดูแลนักเรียน นักเรียนก็อยู่กับโทรศัพท์มือถือนะคะ เวลานักเรียนอยู่กับโทรศัพท์มือถือนะคะนักเรียนก็เกิดจาก อาจจะเป็นโรคซึมเศร้า โรคไม่เห็นคุณค่าในตัวเองทำให้นักเรียนนะคะ เกิดเป็นปัญหาสังคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสังคมคือ การ ไปปล้นนะคะ หรือการ แม้กระทั่งการฆ่าตัวตาย ซึ่งเป็นผลกระทบนะคะ ที่ร้ายแรงมากเลยค่ะ จบแล้วนะคะ ผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน เรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดของครูเอ๋ด้วยนะคะ จะส่งเข้าไปในรายกลุ่มของแต่ละห้องเรียนค่ะ แล้วสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ